โอ้ใคร
ชีวันนี้
เอ้า
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฟลไม้กวาดมาจากไหนวะ
เอาไปก่อน
เฮ้ย
ใครมาสร้างกูสร้างคนเดียวเหรอ
Building
ไม่คือคนสร้างมาหมด
ทุกคนสร้างได้เดี๋ยวมีตังค์กันเท่าไหร่เนี่ย5,000
5,000
5,000 เฮ้ย
ทุกคนเลยนี่
ไปตบใครเลย เฮ้ย ใครซื้อเฮียอะไรไปแล้ว300วะเฮ้ยเงินลดเฮ้ยเข้าร้านไงเนี่ย
นี่ฮะนี่นี่นี่อันนี้นี่
เอานี่ไงเปิดแล้ว
เฮ้ยเปิดแล้วเดี๋ยวเรายังมีของมาขายใครเป็นคนเปิดคนปิดก่อน
ปิดก่อนยังไม่มีของขาย
ปิดไม่ได้ปิดไม่ ปุ่มแดงมันปิดไม่ได้กูกดแล้วปิดไม่ได้
กูขอพูดหน่อย
ประตูปิดยังไงปิดไม่ได้
ครับขึ้นบก
เอา product มาดิ
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วไม่มีของขาย
ลูกค้าหมดแล้ว ลูกค้าหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เบนคัน
ไอ้ยี่มึงซื้อแคชเชียร์มาดิซื้อแคชเชียร์
นี่ไงนี่แคชเชียร์นี่ไงก็มี
โอ้ยมึงตีหาวะมึง
เฮ้ยเยี่ยมเกลือแพงเกินปรับ
ใครเป็นแคชเชียร์อยู่ตอนนี้
กู
รับลูกค้าแล้วพี่ต้องทำอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเลิกตีกันแล้วทำตัวให้ประโยชน์ดิ
วางเลยเผื่อแบบมีโจรมาแบบเขา
I don't have found this water bottle เขาอยากได้ water bottle bottle of water มีไหนน้ำนี่ไง
A bottle of water
วางไงวะ
ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยใครจ้างมาทำงานไล่หมด ใครจ้างมาทำงานเนี่ยไล่ตีพนักงานกันเองเงี้ย
ทำไมไม่น่าเป็นอู้อ่ะ
เฮ้ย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 มีห้องเพิ่ม
ไหนห้องเพิ่ม
เฮ้ย
มันซื้อห้องเฮ้ยใครไปกดน้องหมดตัวแล้วนี่ตอนนี้
ห้องนี้ไงพี่นี่
นี่นะ
นี่ตามมานี่ห้องนี้
อ๋อ โอเค
กูเล่นอยู่คนเดียวตอนนี้
ไฟขับ ไฟขับ
อะไรเรา
ไม่
ไฟขับ
คือเว้ยตอนเนี้ยเราไม่สามารถซื้อได้เพราะเราถังแตก
ไล่ใบคานมาตีกูทำเฮ้ยมึงตีกูทำไมเนี่ยเฮ้ย
กูรู้สึกว่าตอนนี้แม่งไอ้เหี้ยมึงดู
ออกไป
เออ
ไอ้จน
ไอ้โยไอ้เหี้ยดิโอไม่กูเห็นได้อี
ออกไปไอ้
ไล่ลูกค้าไปไล่ลูกค้า ไปดิออกจากร้านไปเออออกไป
ของ
ออกจากร้าน
ใครเก็บของเลย
Get out my store Get out my
Get out This shop is closed Get out เนี่ยไอ้ดำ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 ขโมยของไอ้ดำ
เฮ้ยมึงขโมยของเหรอ
ไอ้ดำเชื่อดำเฮ้ย อย่าให้มันลุกไอ้ขโมยของ
อีบ้านี่ขโมยของ
ไอ้ดำ
11ดอล10นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันควักตังค์มาตีหน้าได้ไหม เฮ้ยมึง ไปทำเองดิตีกูจังงานการไม่ทำอีก
งานการไม่ได้เกี่ยวกับพ่อไง
ร้านจะปิดแล้ว
เออน่าเอาของมาสั่งมาหน่อยผมพร้อม
ได้นะแต่ตังค์อะแต่ตังค์ที่มียังไม่พอ
โอ้ยโดนตีโอ้
Wer kann wir sind Sicherheitsdienst oder was hier?
Yeah, no more stealing.
เอาเหรอเอา
สั่งของแล้วสั่งของแล้ว
ไปเอา
Old grandpa, stop stealing.
Where is Grandpa? Where did he go?
On the left, on the left.
Oh, okay, I see. Oh, yeah, I see Grandpa.
โอ้ย
จริงเหรอไอ้
โอ้ตีหรอ
โอ้ยกูทำอะไรผิดเดี๋ยวตีกูทำไม
Hit me fire your mother Hit me fire your mother
แล้วมึงตีที่เก้าทำไมวะให้เก็บ
อันเดี๋ยวพี่สั่งของไว้เผื่อวันพรุ่งนี้ด้วยแล้วกัน
เอาพี่ซันพี่จะไปกดปิดทำไมมันยังมีคนอยู่
Oh my god.
โอ้เชิด
เอาแล้วทำไมมันกดได้ก่อนหน้านี้กดไม่ได้
ไม่มันเที่ยงคืนไงพี่
อย่างน้อยก็ดีกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้ว
ติด300
160รอบนี้
ไอ้ขวดน้ำตั้ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะ
เราต้อง restock ก่อนเขา
อ๋อคือตอนเช้าปิดไม่ได้แต่ถ้าตอนกลางคืนแล้วปิดได้โอเค
เหี้ยมึงทำมัน
จง
โอเค
อย่าขโมยของเนี่ย เข้มเข้ม เฮ้ย
ดูมึงอยู่
ไอ้
กูเล่นวันเดิมคุมร้านขายของ
กูเล่นวันเดอร์
ตี เขาเลือกของอยู่เว้ยมึงตีเขาทำไมเออถ้ามันหยิบแล้วมันเดินออกจากร้านนะเออนั่นแหละค่อยตีมัน
ไม่เรียกลูกค้าแล้วเสือกไล่ลูกค้าอีก
เออดูมัน ดูว่ามันหยิบแล้วมันเดินไปจ่ายตังค์เปล่า โอ้ยไอ้กูเลยใหญ่กูมันมีปืนแล้วร้านนี่ กูยิงไปหมดเลย
ไอ้มิวอ่ะไอ้มิวอ่ะไปเอามาได้นะ
นี่ไงไอ้มิว
ไอ้เก๋อย่าเตี้ยวค่ะ
นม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 มาแล้ว
เฮ้ยไข่
เอานม
เกม
นมนม no yes นม no check out เลยเฮ้ยไอ้ ตีนี่ไอ้นั่นน่ะเออไอ้นั่นน่ะ เก็บมาโอ้โหขโมยเฉยเลยเฮ้ยตีมันดิ
นี่ตัดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาของมา ของคืน
ไอ้แล้วของแพงไอ้ที่มันขโมยไปของอย่างแพงเลยเฮียแต่ละอัน
ประมาณกูเฝ้าเฮ้ยคนนี้นี่
เป็นไรไหมแบบเรากดเกิน
นี่
กดเกินกดเกินเป็นกดเกินเป็นมันจะนี่มันจะหลบ
เฮ้ยไอ้เจ๊ไอ้เจ๊เจ๊ตีเจ๊ดิเอ้ยเจ๊ไอ้นั่นน่ะเออเอามาเอามาโอ้โห
คนเยอะ
Normally crazy is der scheiß Offizier. He is crazy.
เออนี่ไงมีผู้จัดการอย่างไอ้นนท์นี่ไงที่ทำงานเซเว่นมึงรู้ดีที่จัดไปพนักงานเซเว่น
เออเนี่ยสองแคชเชียร์
เอ้ยอย่าใครภาษาอังกฤษอ่ะเออ
No.
Give me that. Give me that box. Give me that box. Give me that box.
No.
Give me that fucking box, man. Please.
โอ้คำถามชิวชิวชิว
ชิว bro ชิว
โอ้ my god what are you doing?
ไม่ของจริงว่ะตาเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้พวกเราแม่ง
พี่
1,000แล้วเนี่ยไปสั่งของ 100 กว่า
ไป เราติวค่ะ
เอ้ยเบกัน Schlag Schlag die Kunden nicht.
What the fuck day
ซีเรียลเติม shelf หน่อยเว้ยซีเรียลจะหมดเว้ยสั่งของไปรับของด้วย
มาไป
เคอรี่มาส่งแล้วไอ้เหี้ยเคอรี่มาส่งแล้ว
เคอรี่
เคอรี่เคอรี่
Curry?
นายใครกะลีนี่
Gratte?
นี่
Ladyboy?
No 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 โวโวโน
คิดถูกแล้วว่ะสานี่ไงไอ้พวกโคลาเออ
เซฟมีขโมย
ขโมย
ขโมย
Yes, I saw him.
The fuck?
ขโมย
ขโมยขโมย
ไป
Save me.
เฮ้ย
ขโมย
ขโมย
ขโมย ไม่ได้ขโมยกูกดเฮ้ยกูจะถอนตังค์เฮ้ย
เฮ้ยมึง
เฮ้ยกูจะถอนตังค์ให้ลูกค้าเฮ้ยไม่งั้นนาย
ไอ้จนไอ้จนเร็วๆไอ้จน
เฮ้ยไอ้ไม่โอ้
เฮ้ยมันมีพนักงานด้วยว่ะนี่แหละเห็นไหม
อ้าวมันเพิ่มได้แล้วเหรอ
พี่ซานพี่ออกไปพี่
อะไร
ที่เขาพี่
พี่จะมีพนักงานคิดตังค์แล้วพี่ซันไม่ต้องห่วงตอนนี้
มีพนักงานที่ตังแล้วเหรอ
เอาดิเอา
พี่ซานพี่
เอาต่อไปดิเอา
เพราะว่ากูไป up perk ไอ้นี่เพิ่มพนักงาน
เออดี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 เออ
เฮ้ยแสดงว่าเร็วๆนี้เราก็จะได้แค่เอาไม้ถูพื้นไล่ตีกัน
แล้วคำถามคือไม้ถูพื้นไม่หายไปไหนหมด
เอาไปตีพนักงาน
ยังไงก็มึงก็ต้องทำงานกันอยู่ดีเพราะว่า
คือพี่กาวผมอยากให้พี่เห็นมากเลยว่าสิ่งที่แบบที่พี่บอกว่ายังไงสุดท้ายพวกมึงก็ต้องทำงานอยู่ดีคือแม่งไล่ตีกันไหน มึงไงโอ้
ไม่มันตีเป็น combo เลยเหี้ยกูเลยเอาลง
มีระบบไล่คนออกไหมจะได้เลิกจ้างไอ้พวกเหี้ยดี หางานที่อื่นทำไม่
ของเข้าบ้านก่อนนะ
โอ้แล้วคือ EOB แม่งเรียละ
มึงไง โอ้พ่อมึงอยู่บนหัวกูเลยไงไอ้เหี้ยเก่ง
โอ้ย
โอ้ End of the Working Day โอ้
เหี้ย
Hell yeah.
ไม่วันแรกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
วันแรกก็เจอเลย
มาขายไส้กรอกแล้วกู กูมาขายไส้กรอก
หนักไปเลยอีก
ทำได้อะ
Get the fuck out of my store.
Restock เสร็จหรือยัง
Oh, he works for us?
Yeah, he work for
Hell
Hey, don't hit him, okay? It's a good guy.
How much money is he getting?
นี่
นี่
Null.
He got to pay with he ass, okay?
ได้โปรดได้โปรดหยุดตีกันได้โปรด
ไอ้เกมเป็นมึงดูจอมยุทธโยสันทานเหรอยังตีเขาตีเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหโคล่านี่ไงมาแล้ว
Meine Mama hat mich einfach erlaubt, dass ich Cola trinken darf.
What the fuck?
Yippie!
โกกาโกลาอิสมา
shelf ยังว่างอีก2 shelf ใช่ไหม
แข่งให้หน่อย
ใช่ใช่
เหรอไอ้พ่อตายเหรอไอ้พ่อตายไอ้
เอ้ยคราวนี้ถ้าสั่งของมาอย่าทิ้งตรงถังขยะสีเขียวนะมันไปทิ้งถังขยะสีฟ้าตรงนู้น
ถังขยะสีฟ้า
มันได้เงิน 1.5 เหรียญ
อ๋อรีไซเคิลเลย
ขายกระดาษลัง
ไอ้เหี้ยว่างๆมึงไปเก็บกระดาษลังขายไปพวกยาจก
โอ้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 กูเตะมึงได้ไหมเนาะโอ้ยไม่แม่งไม่สัส
กูรีบไปกวาดแม่งเลย
คือพวกมึงอยู่ดีๆไม่เป็นหรือไงวะไอ้มึงนั่งทำสมาธิ
ที่ได้ตีเนี่ยแม่งจิตใจไม่สร้างสรรค์นี่
มันโรคจิตพี่มันเป็นคนโรคจิตดิ มึงก็ดูมันอยู่คนเดียวเนี่ยวิ่งดิฟูลเลอร์ไชเซอร์เนี่ยดิไชเซอร์อีฟิเซียออฟฟิเซียที่
เก็บสัก350แล้วเอาไอ้
Ja, Scheiß Offizier.
He's a psychopath, you know?
Yes.
Crazy.
Hit him.
วางก่อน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 3 2
จะทำบั๊กกันเนี่ยสรรหา
แบบแยกร่างแยกร่างกล่องอะไร
มันแยกร่างกล่อง
แยกไอ้เหี้ยน่าจะจังหวะตรง
เฮ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงแยกกล่องมึงแยกกล่องกันได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่มันได้มันเป็นศูนย์นะมันเป็นแบบมันกล่องของหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็ 1.5
บาท
1.5
ปั๊มตัง
1.5 ไอ้เหี้ย
1 บาทกูก็เอา
โคตรที่อะไรพวกมึงนี่นะ
แม่งแยกกล่องกันเฉยเลยรู้แม่งเอากล่องเลยแล้วแม่งเอากล่องไปรีไซเคิลกันไอ้
โคตรที่อะไร
โอ้ยขายกล่องมันขายกล่องกันเฉยเลย
มึงต้องทำอีกทีมึงจะได้ทำมึงก็เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้กล่องนี้มีของกล่องนี้มีของ
ในกล่องอะไรมีของเออ
ของเลยเดี๋ยวเกม
เอาโคลาแพ็คเกอร์
เอ้ยได้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พอเลิกพอแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวไม่ถูก
โอ้ยเหี้ย
พัฒนาเกมตาแดงไอ้เหี้ย มึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย